สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ กับอ่านแล้วอ่านเล่าในคลิปนี้เรายังไม่ move on จากหนังสือปรัชญา แต่ว่าเป็นหนังสือปรัชญาที่เข้าใจง่ายนะคะ ก็คือเป็นเนื้อหาที่แบบมันเล่าด้วยความแบบน่ารักละมุนละไม ก็เลยอยากที่จะชวนทุกคนนะอ่านกัน จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้พูดถึงหนังสือปรัชญาชีวิตของคารินยิบลานไปใช่ปะอันนั้นก็คืออ่านง่ายแล้ว เล่มเล็กน่ารักปุกปิก วันนี้นะคะก็เลยจะมาพูดถึงหนังสือ3เล่ม แบ่งเป็น2หมวดนะ ก็คือ1หมวดกับหมวด2หมวด1กับหมวด2เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ เป็นหนังสือหมวด2เนี่ยเรายังอ่านไม่จบ แต่ว่าเมื่อคืนตอนเราอ่านอะเรามีความรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะเข้ากับอีก2เล่มที่เราอยากที่จะพูดถึง เราก็เลยจับเขามารวมกลุ่มกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอ่านหมวดที่2จบเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวเขาแยกอีกทีว่าเราได้อะไรมันจากมันมาบ้างเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่หมวดแรกก่อน หมวดแรกเนี่ยจะมีด้วยกัน2เล่ม นั่นก็คือทาดา เจ้าชายน้อยนะคะ กับวิถีของเจ้าชายน้อย เล่มแรกที่ก็จะพูดถึงคือเล่มนี้ก่อน เจ้าชายน้อยนะคะ เล่มนี้เนี่ยแก้วอ่านจบไปแล้ว2ครั้ง เป็นเรื่องของนักบินกับเจ้าชายน้อยนะคะ ซึ่งตัวเส้นเรื่องเนี่ยจะเล่าโดยเจ้าชายน้อย ซึ่งมันดีมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดู คือเจ้าชายน้อยอะค่ะ เป็นอะไรที่แบบอยากได้โมเดลมาก น่ารักมากแก นี่นะคะ เป็นเจ้าชายน้อย ซึ่ง แก้วซื้อเป็นเวอร์ชั่นแบบเล่มปกแข็งมานะคะ เขามีหลายเวอร์ชั่นมากทุกคน แล้วถ้าใครแบบไม่ได้ชอบสะสมหนังสืออะก็สามารถไปซื้อแบบปกอ่อนมาได้เนาะ แต่เราว่าเล่มเนี้ยเราซื้อตอนลดราคาไง เราซื้อในแอปส้ม มันก็แบบเฮ้ยเกมดี มันน่ารักเห็นปะ มันก็จะเป็นการเล่าเรื่องที่แบบมีรูปภาพ แล้วก็เทคแบบไม่ได้เยอะมากเนาะ อ่านง่ายแบบนี้ นี่นะคะ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างเป็น1อันละกันที่เราชอบที่สุดในเล่มนี้ เพราะว่าตอนที่เราอ่านเมื่อประมาณสิ้นปีที่แล้วอะค่ะ เราอ่านจบปุ๊บ เรารู้สึกว่าเราได้ความคิดที่มันแตกต่างไปจากเดิม จากรอบแรกที่เราอ่านนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราชอบที่สุดคือเรื่องที่เจ้าชายน้อยเดินทางไปเจอหมาจิ้งจอก ซึ่งการไปเจอหมาจิ้งจอกครั้งเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่หมาจิ้งจอกอยากให้เจ้าชายน้อยทำให้ตัวเองเชื่อง เราก็เลยคิดว่าไอ้ความหมายของการทำให้เชื่องมันคืออะไร มันคือการสร้างรูทีนทุกคน มันคือการสร้างรูทีนให้กับบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ ไม่ว่าเราก็เลยคิดว่า เฮ้ย ตอนแรกที่เราอ่านอะเราไม่ได้คิดถึงมันเลยอะไม่ได้คิดว่ามันจะสามารถเอาไปสร้างกับแฟน สร้างกับเพื่อน สร้างกับสัพเพเหระได้หมดเลย แต่ว่าพอเราอ่านเขาอีกรอบนึงแล้วอะเราก็เลยคิดว่า จริงๆแล้วการทำให้เชื่องอะมันทำได้กับหลายอย่างมาก จริงๆในชีวิตเราอะ เพราะว่าสมมติว่าเราบอกว่าเรามีแฟนใช่ปะแฟนเราอ่ะจะโทรหาเราทุกวันตอน3ทุ่มระวางสายตอน4ทุ่มหรือทุกวันเสาร์แฟนจะต้องนัดเราออกไปกินข้าวอ่ะอันนี้คือตัวอย่างทุกคนแล้วเราก็จะแบบรู้สึกตื่นเต้นแหละว่าแบบเฮ้ยวันนี้3ทุ่มแล้วใกล้3ทุ่มแล้วแฟนจะโทรมาหรือแบบเฮ้ยวันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์ฉันจะได้เจอแฟนฉันแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันคือการสร้างรูทีนบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้มันเกิดความเชื่องในความสัมพันธ์ซึ่งตอนที่เขาสร้างความสัมพันธ์กันแบบหมาจิ้งจอกเชื่องแล้วมากๆแล้วถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีการจากลาในความสัมพันธ์นั้นๆ ทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วว่าการที่ไม่ว่าเราจะทำความสัมพันธ์กับอะไรบนโลกกับพ่อกับแม่กับเพื่อนกับแฟนกับคนคุยกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยมันต้องมีการจากลาแล้วมันจะทำยังไงล่ะให้ การจากลาเป็นเรื่องที่เราเจ็บปวดได้น้อยที่สุดใช่ปะ ซึ่งในเล่มอะค่ะเราชอบที่ หมาจิ้งจอกบอกว่า ลาก่อนก็คือมันก็คือบทมันคือซีนอะที่มันจะต้องแยกจากกันแล้วแต่ว่าหมาจิ้งจอกสิไม่ใช่หมาป่าหมาจิ้งจอกได้พูดเอาไว้ว่าคือบางสิ่งบางอย่างความสวยงามบางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา เปล่าใช่ปะ นอกเหนือจากนี้แล้วอะสิ่งที่เราคิดว่ามนุษย์ชอบลืมอะคือความรับผิดชอบต่อบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่น มันอาจจะไม่ได้พูดถึงในแง่ของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นการที่เราอาจจะเผลอไปสร้าง ความรู้สึกบางอย่างกับใครบางคนเอาไว้โดยที่เราอะลืมที่จะรับผิดชอบสิ่งสิ่งนั้นมันเหมือนเราเลี้ยงสัตว์อะแล้วเราก็แบบเหมือนลืมที่จะดูแลเขาลืมที่จะแบบเขาไม่สบายก็ต้องพาเขาไปรักษามันคือการลืมแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันเล็กๆน้อยๆมากๆเลยแต่เราลืมมองข้ามมันไปอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราชอบที่มันพยายามจะสื่อว่าการที่เราสร้างความสัมพันธ์ให้มันเชื่อมกับบางสิ่งบางอย่างเราต้องไม่ลืมที่จะดูแลมันแล้วก็ไม่ลืมที่จะรับผิดชอบต่อความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นมาด้วยนะคะทุกคนมันดีมากเห็นปะเราคิดว่าเป็นการเล่าถึงปรัชญาในแบบที่แบบ จริงเนาะบางทีเราไม่ได้คิดนะว่าการที่เราแบบ ไป รักใครสักคนน่ะมันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่มันต้องมีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะทุกคนน่ะ มันเลิกแล้วมันลืมอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแค่ก่อนที่เราจะลืมอ่ะมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องแบบคิดเยอะกับมันอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดีชอบค่ะทุกคน อ่านจบไปแล้ว2รอบคิดว่าถ้าอ่านอีกรอบนึงอ่ะก็อาจจะได้อะไรที่มันใหม่มากขึ้นไปจากเดิมที่เคยได้ด้วยนะคะ โอเค เรามาพูดถึงอันที่2กันบ้างนะคะก็คือเป็นเรื่องวิถีเเจ้าชายน้อยนี่นะคะ เป็นเหมือนการถอดวิธีคิดของเจ้าชายน้อยออกมา ซึ่งเป็นเล่มที่แบบไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็เป็นเล่มที่ตัวอักษรน้อยอีกเหมือนกัน มันตัวอักษรไม่ได้เยอะ นี่ก็จะอันนี้ก็จะเป็นบท แล้วก็มีกิมมิคเป็นเจ้าชายน้อยเหมือนเดิมเลย ซึ่งที่เราชอบก็คือในเล่มนี้เวลาที่เขาเล่าเรื่องของเจ้าชายน้อยอ่ะ มันจะมีบันทึกการเดินทางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าชายน้อยบอกผมว่า ซึ่ง บทแรกที่เขาได้พูดถึงเนี่ย เราอะชอบมากที่เขาเขียนเอาไว้ว่า เจ้าชายน้อยบอกผมว่าเธอต้องรู้ถึงความสำคัญของตัวเอง เพื่อจะได้รู้วิธีคงความเป็นเด็กเอาไว้ หรือไม่ก็เพียงเพื่อที่จะได้รักตัวเอง มันเป็นคำที่แบบ จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องนึกถึงเด็กในตัวเรามากขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าเราต้องไม่ลืมที่เราจะรักตัวเองนะคะ ก็ในเล่มนี้มันก็จะมีการเล่าถึงแบบว่า เอ้ย วิธีคิดแบบนี้ แล้วเจ้าชายน้อยอ่ะเขาคิดแบบนี้เพราะอะไร อย่างเช่นมันก็จะมีการแบบเล่าคู่กันไปเนาะ เราถึงบอกว่าอ่านเล่มนี้ก่อนแล้วค่อยมาอ่านเล่มนี้ แล้วมันจะได้แบบมา merge กัน แล้วก็จะเข้าใจวิธีคิดมากขึ้น เล่มนี้อาจจะพูดเพื่อให้เราตีความ แต่ว่าเล่มนี้พูดเหมือนมันตีความมาแล้ว แล้วก็บอกถึงความหมายกับมัน ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เราคิดว่ามันเป็นการพูดถึงการให้เรามีชีวิตอะ สิ่งที่เราชอบในเล่มนี้นะคะ คือมันเป็นการบอกกับตัวเองว่าบางทีอะเราอาจจะ ไม่ต้องทำอะไร ให้มันแบบ cover เงินในชีวิตเราก็ได้อะยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเวลาชีวิตของเราอะมันคือ8 8 8ใช่ไหมคะ8เวลาทำงาน8เวลาพักผ่อน8เวลา นอน ซึ่งณปัจจุบันอะเราเป็นคนที่แบบ work hard มากคือทำงานหนักมากๆจนบางทีอะเราลืมไปว่าชีวิตเราอะมีอย่างอื่นให้ต้องทำแต่เราอะมองเม็ดเงินเป็นหลักเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบอยากทำงานหาเงินใช้หนี้ทุกสิ่งอย่างใช่ปะเพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตที่สบายจนบางทีอะเราลืมไปว่าเฮ้ยแกบางทีอะเราไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นก็ได้เราอาจจะเอาเวลาไปพักผ่อนไปดูหนัง ไปสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองอะรักก็ได้เพื่อให้เรามีชีวิตที่มันมีความสุขมากขึ้นหรืออย่างเช่นบางปัญหาในชีวิตเราอะเรามักจะมองปัญหาและแก้ไขมันด้วยความที่เราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะใช่ไหมคะเรามักจะคิดแบบนั้นแต่ในเล่มนี้เขาจะบอกว่าบางทีอะเด็กอะ เวลาตัดสินปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหาเขาจะไม่ได้มองว่าแบบ1 2 3แก้ยังไงแต่ว่าเขาจะมองแล้วเขาก็จะคิดก่อนว่าไอ้ทางออกเนี้ยมันทำให้เขามีความสุขมากขึ้นไหมหรือมันมีผลกระทบอะไรต่อชีวิตเขาได้บ้างเขาจะมองแค่นั้นเลยเขาจะไม่ได้มองว่าแบบเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นสิมันต้อง1 2 3ต้องมีเงินสำรองต้องมันไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้หมายความว่าการคิดเยอะไม่ดีนะคะแต่ว่ากับบางเรื่องอะเราอาจจะไม่ได้ต้องใช้ความมีวุฒิภาวะขนาดนั้นก็ได้เราอาจจะใช้ความเป็นเด็กในการที่จะมองปัญหาแล้วก็แก้มันก็ได้เนาะแล้วก็ สิ่งที่เราชอบอีกมากๆอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีบทประโยคนึงในเล่มนี้เขาเขียนเอาไว้ว่า คุณจะไม่สามารถสร้างความสุขให้กับใครได้เลยอะถ้าตัวคุณเองยังไม่มีความสุข อันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าเราคิดว่าณปัจจุบันอะเราเป็นคนที่ไม่ได้หาความสุขให้ตัวเองได้ง่ายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการที่เรามีแฟนหรือว่าการที่เรามีครอบครัว ก็คือครอบครัวที่ไม่ใช่แบบแต่งงานนะทุกคนแต่หมายถึงที่บ้านเราอะไรเงี้ย เราไม่สามารถสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับใครได้เลย ถ้าเรายังมีจิตใจที่มันห่อเหี่ยวอยู่อะซึ่งแบบเล่มเนี้ยมันค่อนข้างพูดถึงชีวิตแบบมากๆ ชีวิตที่เป็นชีวิตของเราเองด้วยนะ ซึ่งการอ่านเจ้าชายน้อยกับวิถีของเจ้าชายน้อย2เล่มอะค่ะ หลังจากที่อ่านจบแล้วอะมันคือการสะท้อนให้เราเห็นว่าการที่เราเติบโตมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ในความคิดของแต่ละคน มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรลืมว่าในชีวิตเราอะเคยมีเด็กอยู่ในตัวเรา และบางทีอะการใช้ชีวิตหรือการใช้เซนส์บางอย่างอะค่ะ มันอาจจะ ใช้คำว่า ไม่ต้องมีวุฒิภาวะตลอดเวลาก็ได้ เราอาจจะต้องลดบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตัวเองมีความสุขบ้างก็ได้ อันเนี้ยมันคือการที่อ่านแล้วสะท้อนตัวเอง อ่านแล้วมองตัวเอง สองเล่มเนี้ยคือตอบโจทย์ ใครอยากรู้สึกว่า ฉันคิดกับตัวเองยังไง หรือว่าวันนี้ฉันมีความสุขไหม ฉันทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า หรือว่าฉันโหยหาอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่ามันหาคำตอบได้จากสองเล่มนี้ กับอีกเล่มหนึ่งค่ะ ก็คือนี่เลย ตรึง โลกของโซฟี อันเนี้ยมันเป็นเล่มที่แบบ เกี่ยวกับหนังสือปรัชญาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม คือของเจ้าชายน้อยอ่ะมันจะเป็นการอ่านเพื่อมองตัวเองใช่ปะ แต่ว่าสำหรับโซฟีแล้วอะค่ะ มันคือการอ่านแล้วก็มองออกไปข้างนอก คือคำถามที่เราได้จากการอ่านในบทแรกของเล่มนี้นะคะ คือ เธอคือใคร ฉันชื่อแก้ว แล้วแก้วเนี่ยใช่ฉันจริงหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้คือตัวอย่างนะคะ บางทีเราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้ว่าเราเป็นใครอะ หรือเราไม่เคยตั้งคำถามว่าโลกนี้คือมาจากไหน หรือเราไม่เคยถามว่าทำไมแอร์ต้องเย็น หรือทำไมเราต้องกินน้ำ หรือทำไมเราต้องตื่นมากินข้าว หรือทำไมเราต้องนอน อะไรอย่างเงี้ย มันคือการตั้งคำถามกับการที่เราจะลืมตาตื่นขึ้นมาทุกวัน เขาใช้คำว่าเราอะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อคือ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่คุณไม่ได้รู้สึกสงสัยกับอะไรแล้วอะมันคือการที่คุณพยายามที่จะทำตัวให้มันชินกับโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเล่มเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบมีตัวอย่างในการเรียนปรัชญาในแบบที่มันเป็น part สั้นๆอะได้ดีมากเลย มีการยกตัวอย่างว่าแบบทำไมเด็กที่กำลังโตเป็นเด็กทารกนะ เจอหมาแล้วถึงแบบวอกขึ้นมา ในเมื่อ คำแรกที่คนพูดอะมันอาจจะไม่ใช่การเห่ามันเหมือนสุนัขหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าฉันอยากอ่านหนังสือปรัชญาที่มันคือการมองออกไปข้างนอกอะเราว่าเล่มนี้ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับเรานะคะคิดว่า3เล่มนี้เป็นหนังสือปรัชญาที่เข้าใจง่ายที่ทุกคนแบบควรไปอ่านมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวยังไงถ้าอ่านเล่มนี้จบแล้วอะจะมารีวิวให้อีกทีนะคะว่าเราได้อะไรเพิ่มเติมไปจากเดิมบ้างซึ่งแบบในคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอะก็สามารถที่จะแบบไปซื้อมาอ่านได้เลยทั้ง3เล่มเลยมันดีมากอยากมองเห็นตัวเองอ่านเล่มนี้2เล่มนี้ดีแต่ถ้าใครอยากที่จะอ่านแล้วก็มองออกไปข้างนอกอ่ะอ่านเล่มนี้นะคะทุกคนมันดีมากๆเลยค่ะ โอเควันนี้ก็น่าจะแบบฉ่ำแหละทุกคนรู้กันหมดแล้วว่าอะไรคือแบบสิ่งที่น่าอ่านบ้างแล้วก็น่าสนใจบ้างยังไงนะคะคลิปหน้าเราจะเอาหนังสืออะไรมารีวิวนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกับแก้วได้ใหม่ในคลิปหน้ากับอ่านแล้วอ่านเล่าค่ะบ๊ายบาย